สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูนอยในชั้นเรียนอนุบาลสองกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูมีกิจกรรมสนุกๆมาฝากให้เด็กๆได้ลองทำกันด้วยค่ะ กิจกรรมนั้นก็คือ กิจกรรมเกมการศึกษาค่ะ กิจกรรมเกมการศึกษาจะเป็นยังไงสนุกแค่ไหนนะคะ ไปฟังคำอธิบายพร้อมทำตามคุณครูกันได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับกิจกรรมเกมการศึกษาในหน่วยคณิตคิดสนุกนะคะ ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่รูปภาพ ให้มีความสัมพันธ์กับตัวเลขพร้อมระบายสีให้สวยงาม อย่างเช่น อ่า เด็กๆดูสิคะ อันนี้คือเลข สาม เลข สอง เลข หนึ่ง แล้วก็เลข สี่ คุณครูจะยกตัวอย่างนะคะ ภาพแรกมีสับปะรดหนึ่งลูก สับปะรดหนึ่งลูก เด็กๆก็โยงไปเลยค่ะ โยงไปหาเลขหนึ่งเลยนะคะ โยงไปหาเลขหนึ่งเลย แบบนี้ หลังจากที่เด็กๆโยงเส้นเสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เด็กๆระบายสีได้เลยนะคะ ก็ระบายสีเลยค่ะ อย่างเช่นครูจะระบายส้มนะคะ ก็จะระบายสี รูปส้มให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่าง เสร็จเรียบร้อยค่ะ เด็กๆก็ลองไปนับดูนะคะ แล้วก็โยงเส้นจับคู่ได้เลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับกิจกรรมเกมการศึกษาที่คุณครูนำมาฝากให้เด็กๆได้ลองทำในวันนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ พอที่จะทำได้กันหรือเปล่า ถ้าเด็กๆพอที่จะทำได้แล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆกลับไปทำใบงานเกมการศึกษาของตัวเองได้เลยค่ะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีเกมการศึกษามาฝากให้เด็กๆเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย